สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับช่องสระเอกวอีกแล้วนะคะ แล้วจากที่ทุกคนเหลือบไปเห็นเนี่ย อะไรนี่ เราก็จะมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นการแกะกล่องสุ่มของเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ซึ่ง ดูขนาดกล่องสิคะเพื่อนเพื่อน โอ้ บังหน้ากระมิดเลยนะคะเนี่ย นี่ อันนี้นะคะกล่องสุ่มนี้นะคะ เป็นกล่องสุ่ม เลเวลเท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะ ซื้อมาจาก เพจ สมบัติแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ อันนี้กล่องสุ่มราคา 4,000 บาทนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้อะไรเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์บ้าง แล้วมันคุ้มค่าไหมนะเนี่ย 4,000 เนี่ย แล้วมันแบบโหกล่องมันใหญ่มากเลยนะคะ จากคลิปก่อนหน้าเนาะเกลได้เปิด กล่องสุ่มแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เป็นกล่องสุ่ม 550 บาท แต่วันนี้ 4,000 บาท เราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ โอ้ทุกคนเห็นหน้ากันไหมนี่นะ ของก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเกลหยิบออกมาก่อนนะคะ ไปทิ้งไป อ่ะ อุ้ยเราได้อะไรบ้างเนี่ย นี่นะคะ ของทั้งหมด นี่อันนี้2อัน เราจะมาเริ่มแกะกันทีละอย่างนะคะ เริ่มจากชิ้นที่มันเล็กๆก่อนนะ วางไว้ก่อน ชิ้นที่มันเนี่ยน้อยๆก่อน อยากรู้คืออะไร อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อ่ะมา อันนี้คุ้นตามากเลย เหมือนเราเพิ่งได้ไปใน คลิปที่แล้ว <laughs> ที่เราคิดว่ามันเป็นช็อกโกแลต จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันก็คือ Contact Trading Card นั่นเอง นะ ได้เหมือนครั้งที่แล้วเลย แต่ว่าข้างในเนี่ย มันจะเป็นตอนเดียวกันไหมนะ เราต้องมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นตอนเดียวกันไหม แกะเลยดีกว่านะคะ แกะกันไปทีละอย่างเนาะ มาดูกันดีกว่า โอ้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะพูดกันไปเป็นแผ่นๆนะคะ เราก็ได้5แผ่นเหมือนเดิม ได้สีเงิน3สีทอง2นะคะ เราก็จะมาเริ่มที่แผ่นแรกก่อนเลย แผ่นนี้เนี่ย จริงๆเกียวจำไม่ค่อยได้หรอกว่ามันอยู่ในภาคไหนนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นภาคท้ายๆแล้วแหละ นี่นะคะ เป็น ใบแบบนี้ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนที่ผู้หญิงคนนี้นะคะจำชื่อไม่ได้เนาะเหมือนจะมาแบบ สารภาพรักกับรอนวิสลีย์นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องเป็นมายังไงนะคะจำไม่ได้รายละเอียด ถ้าเพื่อนๆคนไหนจำได้เนี่ยก็พิมพ์มาบอกไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ อันนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้เลย นี่ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่ จำไม่ได้ว่าสู้กับใครหรือว่าอาจจะสู้กับแฮร์รี่นี่แหละ ตอนถ้วยอัคนีหรือเปล่านะ เอ๊ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็บอกหน่อยนะคะ เกียวสมองปลาทองอ่ะจำไม่ค่อยได้นะ อันนี้ ต่อไปนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นภาพ werewolf นะคะ หมาป่า อันนี้น่าจะเป็นตอน แฮร์รี่พอตเตอร์กับนักโทษแห่งอัซคาบันนะ คิดว่าน่าจะใช่ ที่มันมีตอนหนึ่งที่ซีเรียสแบ็กกับ ศาสตราจารย์คนหนึ่งอะจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร เขาเป็นหมาป่าแล้วเขาเหมือนพระจันทร์มันเต็มดวงพอดีก็เลยกลายร่างนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นตอนนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ อันนี้ก็เป็นรูปเป็นการ์ดรูปแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เนี่ย น่าจะไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องหรือเปล่า เนี่ย มันแบบไม่ได้เป็นฉากในเรื่องหรืออะไรนะคะ เป็นแค่รูปเฉยๆ เพราะว่าเป็นแนวตั้งเนาะ ใบอื่นมันจะมาเป็นแนวนอน อันนี้มาเป็นแนวตั้งนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้ นี่ อันนี้เหมือน จะเป็น แฮร์รี่กับห้องแห่งความลับนะ ที่แฮร์รี่กำลังสู้กับไอ้เจ้าบาซิลิสนี่นะ หลังจากที่ ฟ็อกเนี่ยจิกตาแล้วตามันบอดไปแล้วนะ เจ้าบาซิลิสนี่ตาบอดไปแล้วนะคะ นี่จากที่เห็นในภาพนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ Contract Trading Card ที่เราได้มาก็ได้มา ประมาณนี้นั่นเอง จบไปแล้วนะคะหนึ่งอย่าง เดี๋ยวจะไปลองต่อดูนะว่าแต่ละการ์ดเนี่ยมันเชื่อมกัน มันจะเป็นยังไงเนาะ น่าสนุกดีเหมือนกันนะ อ่ะ หนึ่งอย่างผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้ดีกว่า อะไรแท่งๆเนี่ย เอ๊ะ เหมือนดินสอเลยทุกคน ใช่หรือเปล่า น่ะ ใช่จริงๆด้วย เป็นดินสอ 2B นะ นี่อ่ะ เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ เป็นดินสอ 2B ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ก็ดีดีดี ดินสอมา ก็อันนี้ อะไรอ่ะ ทุกคน เราแอบเห็นแล้วแหละ เมื่อกี้เราได้อะไรไปคะ ได้ดินสอใช่ไหม อะไรที่คู่กับดินสอ จะเป็นอะไรไม่ได้เลยก็คือ ยางลบ ได้ยางลบมานะคะ ไหนลองแกะ อ่ะ นี่ ได้ยางลบมา นี่นะ จึ๊บจึ๊บยางลบแบบนี้ เป็นไงล่ะ มีดินสอแล้ว <laughs> มีดินสอแล้วก็ต้องมียางลบนะคะ ดีจริงๆ โอเค อันนี้เป็นแค่ชิ้นเล็กๆเนาะ เรายังไม่ได้ดูชิ้นใหญ่ๆ ดินสอยางลบ ไม้บรรทัดต้องมาแล้วล่ะ หรือเปล่า ต่อไปเราจะมาเอา ไอ้ยาวๆนี่ก่อนนะ คาดว่าจะเป็นไม้กายสิทธิ์นะคะ คาดว่า จะต้องเป็นไม้กายสิทธิ์ แต่ทำไมแบบ ถ้าเกิดยังไม่ได้แกะนะทุกคน อันเนี้ยรู้สึกว่าหนักมาก อันนี้เบามาก มันต่างกันยังไงเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นไม้ของใครล่ะเนาะ เพราะว่าเกลก็จำไม่ได้ อ๋อเนี่ยมันมีชื่อ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ อ๋อ แต่มันเขียนด้านข้างกล่องว่าอย่างนี้นะ เนี่ย โอ้ อ๋อ ข้างหลังมันก็มีอย่างนี้นะ มีสีไม้อย่างนี้ เนี่ย โอ้ หนักอยู่นะ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ ของดัมเบิลดอร์หรือเปล่า เขาเขียนอยู่ที่กล่องนะ อัลบัส ดัมเบิลดอร์ อุ้ย แต่ตรงนี้ช่วงนี้มันหนักนะทุกคนเนี่ย ช่วงนี้ เห็นไหม นี่ มันจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ เสกคาถา <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูอีกกล่องหนึ่งนะ ว่ามันจะต่างกันไหม อันนี้ไว้นี่ก่อน แต่กล่องนี้หนักอะ โอ้ กล่องนี้หรูจัง นี่ กล่องนี้หรูหรู ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เทียบ แต่กล่องนี้เป็นเปิดแบบนี้ เป็นแบบอย่างเงี้ย นี่กล่องหรูมาก อุ้ย มันเขียนตรงนี้ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์แหละทุกคน เนี่ย แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไหน ดูสิ อู้ นี่นะ เปิดออกมาเป็นงี้นะทุกคน เฮ้ย ล่วงไปแล้ว ไปหยิบก่อนนะทุกคน ใจหาย อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ นี่ ได้ไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์มา แล้วก็ได้ไม้กายสิทธิ์ของอัลบัส ดัมเบิลดอร์มานะคะ นี่ เทียบความยาวสิ อ๋อ อันนี้สั้นกว่านะคะ ดีอ่ะ อุ้ย อันนี้จะมีความหนักมากทุกคน เป็นแบบ เป็นอารมณ์ที่แบบหนักสุดๆอ่ะ ไม่รู้มันทำมาจากอะไรนะ แล้วกล่องก็แบบ หรูหราหมาเห่ามาก กล่องหรูมากค่ะ กล่องนี่คือแบบหรูสุดอะไรสุด หรูมาก อ่ะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวมาแบบซูมอินใกล้ๆให้ดูอีกทีนะคะ จึ๊บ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  หุยชอบกล่องนี้จังเลยอ่ะ เนี่ย กล่องนี้สวยมากเลยนะคะทุกคนเนี่ย กล่องนี้สวยมาก ประมาณนี้ไว้ข้างๆก่อนละกัน ต่อไปเราจะมาเริ่มที่กล่องๆแบบนี้บ้างนะ คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองแกะก่อนนะ อ๋อ ทุกคน มันเป็นแบบ เป็นคล้ายๆตัวต่อนี่แหละทุกคน ต่อออกมาเป็น อันนี้คือ ที่ไหนอะ ตอกไดอากอนหรือเปล่า น่าจะอยู่ในตอกไดอากอนนะ เนี่ย คิดว่า นี่เราได้มาเป็นตึกสีแดงแบบนี้นะ น่าสนใจ น่าสนใจ น่าต่ออยู่นะคะ แต่น่าจะเป็นเหมือนกันหมดแน่เลย ไอ้กล่องที่เหลือเนี่ย แต่ว่าจะคนละตึกหรือเปล่า หรือคนละปราสาทหรือไง หรือยังไง คิดว่ามาเป็นแนวกล่องๆนี้ก็น่าจะคล้ายๆอันนี้แหละเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นเหมือนแบบ ร้านที่ขายเกี่ยวกับควิดดิชนะคะ เป็น Quality Quidditch Supply ก็คือน่าจะเป็นร้านขายของที่เกี่ยวกับการเล่นควิดดิชนั่นเอง ก็อยู่ น่าจะอยู่ที่ตอกไดอากอนเหมือนกันนะ คิดว่า น่าจะใช่นะคะ คิดว่า อ่ะ ผ่านไปแล้ว 2 อัน อันนี้ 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 ร้านนี้เป็นร้าน Ollivander Wand Shop นะคะ เป็นร้านขายไม้กายสิทธิ์แหละ อยู่ที่ตอกไดอากอนเหมือนกัน เอ๊ะ ข้างหลังเนี่ยมันมีเขียนว่าเนี่ยเห็นไหม เขียนเป็นแบบ เป็น เดี๋ยวอ่านก่อน เป็นแบบ เซต นู่นเซตนี่เซตนั่น เราน่าจะได้เซตเป็นเซตตอกไดอากอนนะคะ คิดว่าเพราะเราได้มาสามอันของในนี้แหละ ในนี้มันมี4 แล้วอันนี้มันเหลืออันสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะ ใช่ เราได้เซตตอกไดอากอนมา ดี ได้มาครบเซตเลยอ่ะ เนี่ยไม่ต้องไปตามหาให้มันแบบครบ ให้เหนื่อย นี่ เราได้ธนาคาร กิงกอนะคะ ธนาคาร ที่อยู่ในตอกไดอากอนนะคะ นี่ เราก็ได้ ไดอากอน เซตมา นี่เราได้เซตนี้มาทั้งเซตเลยนะเนี่ย นี่ เดี๋ยวจะเอามาเรียงให้ทุกคนดูนะ นี่ เราได้มาครบเซตเลย เจ๋งไปเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะหาเวลามานั่งต่อมันดีกว่านะคะ ต่อไปทีละอันเนาะ อยากรู้ว่าต่อขึ้นมาแล้วมันจะสวยขนาดไหน อ่ะ มา เราจะมาสรุปของที่ได้กันนะคะ กล่องสุ่ม 4,000 บาทนะคะ แต่เอาจริงๆเกลก็ไม่รู้นะว่ามันคุ้มไหมอีกแหละ เพราะว่าเกลไม่เคยซื้อแบบนี้ แล้วเกลก็ไม่เคยซื้อไม้กายสิทธิ์ และเกลก็ไม่เคยซื้อ การ์ด และเกลก็ไม่เคยซื้อดินสอกับยางลบแบบนี้ นั่นแหละ ก็ไม่เคยซื้ออะไรเลยนอกจากหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่ามันคุ้มไหม แต่คิดว่าอันเนี้ยกล่องนึงก็น่าจะแพงอยู่มั้ง มันเป็นของอันนี้นะ เขาเขียนไว้ ทุกคนเห็นไหม คิดว่าเป็นของลิขสิทธิ์ อันนี้ อ่ะ ของที่เราได้ก็คือมี นี่ เป็น ที่ต่อ 3D เป็นตึกแบบนี้นะคะ 4กล่องตึ๊ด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  แล้วก็ได้ ดินสอยางลบ แล้วก็ การ์ดนะคะ 1 อัน แล้วก็ได้ไม้กายสิทธิ์อันนี้ ถือยังไงให้หมด กับอันนี้ น่าจะเป็นแบบลิขสิทธิ์กล่องนึงกับอีกกล่องนึงเป็นแบบไม่ลิขสิทธิ์นะ เกียวคิดว่า นี่ ก็จะได้ อ่ะ เดี๋ยวจะถือไว้แบบนี้ก่อน อันนี้ การ์ด นี่ ก็ ยังไงดีอะมือไม่พอละ ก็นี้ดินสอยางลบ อ่ะ ของที่เราได้ก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วจะหาเวลามาต่อไอ้เจ้าพวกนี้นะ เดี๋ยวก็ชอบนะเนี่ย ดีอะรู้สึกว่ามันเป็นเซตดีนะ เพราะว่าถ้าสมมติเราได้มาแค่2ในเซตเนี่ย อาจจะต้องไปตามหาอีก2ไง แต่จริงๆแล้วอะใจจริงก็อยากได้ไอ้เซตที่มันเป็นปราสาทนี่นะ เป็นฮอกวอตส์เนี่ยอยากได้ ปราสาทฮอกวอตส์มากเลยอะ เราอาจจะต้องแบบ ต้องไปควานหา ตามหามานะคะ คิดว่า เฮ้ย ดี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  ดีดีดี โอเค วันนี้นะคะก็ เกลก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย แบบ รู้จักสิ่งของอะไรที่เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เกลพูดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นเกลต่อไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้อีกเหมือนกันนะคะ จะได้ต่อไปแล้วเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสระเอกวด้วยนะคะ แต่อย่าลืม ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งให้เกลนะคะ ถ้าเกิดกดกระดิ่งแล้วก็จะเด้งเห็นเลย เวลาที่เกลลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เกลลงนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย